สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ มาพบกับครูใจนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ มาทบทวนนะคะ ในเรื่องคำที่ใช้บันนะคะ บันที่ เขียนสะกดคำด้วยโบไม้นากาศโนบัน โบอะโนบัน และนะคะ บันที่ใช้โรหัน โบโรหันบันนะคะอ่าแล้วจะมีเกมสนุกๆด้วยนะคะอ่าชื่อว่าอ่า เกมนะคะซูชิแมวเหมียวนะคะเดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปนะคะเรียนรู้กันค่ะ คำที่ใช้บันนะคะบันสองบันนี้โบอะโนบันกับโบโรหันบันอ่านว่าบันเหมือนกันนะคะแต่ว่าเขียนต่างกันนะคะ คำที่มีบันโบอะโนบันนำหน้านะคะคำที่มีโบอะโนบันบันบันคำนี้นะคะนำหน้า คำที่มีบันนำหน้านะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะบันดาล บันได บันทึก บันเทิง บันโดยบันโหย บันเดินบันดล บันกวดบันลือ ต่อไปนะคะเป็นบทกลอนนะคะช่วยจำนะคะเป็นบทกลอนช่วยจำคำที่ใช้บัน บันที่เป็นโบอาโนบันนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ บันดาลลงบันได บันทึกให้ดูจงดี รื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดัง บันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากรวงรัง บันทึงถึงความหลังบันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งต้น คำบันนั้นฉงนระวังปนกับโรหัน ต่อไปค่ะเป็นคำที่มีบันนะคะนำหน้านะคะก็คือบันที่มีโรหันนะคะโบโรหันอ่านว่าบันนะคะ คำที่มีบันนำหน้านะคะบรรจุ บรรดา บรรยายบรรลุ บรรลัยบรรเจิดบรรจบ บรรทม บรรจง บรรหารบรรทัด บรรทุก บรรพต บรรเทา และบรรพชา ต่อไปนะคะเป็นกลอนช่วยจำนะคะคำที่ใช้บันบันที่เป็นบรหันบันนะคะ มาอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ บรรจุอีกบรรดา บรรเทามาหาบรรยาย บรรลุไม่วุ่นวาย บรรลัยตายบรรเจิดงาม บรรจบ บรรทมนอน บรรจงก่อน บรรหารตาม บรรทัด บรรทุกน้ำ บรรพตข้าม บรรพชา อ่าจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำที่ใช้บัน บันที่เป็นนะคะบอใบไม้นะคะมหันอากาศนอหนูบออะโนบันและบันที่เป็นนะคะบอรอหันบันนะคะต่อไปนะคะ เรียนเรื่องคำที่ใช้บันนะคะ บันกับบันจบแล้วนะคะ เราไปเล่นเกมปริศนานะคะ บันนะคะ บันร้านน้องนะคะ ร้านซูชิน้องเหมียวกันเถอะ อ่าให้นักเรียนนะคะเลือกอาหารค่ะ ให้เด็กๆนะคะเลือกอาหารที่อยู่ในภาพนะคะ พอเลือกอาหารปุ๊บนะคะคุณครูนะคะ ก็จะคลิกภาพอาหารที่เด็กๆเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคำปริศนานะคะ ขึ้นมาให้เด็กๆนะคะ ได้ตอบนะคะคำถามนั่นเองนะคะ แต่ว่านะคะในการอัดคลิปนะคะคุณครูไม่สามารถที่จะ ทำตามขั้นตอนได้เนื่องจากระบบนะคะไม่เอื้ออำนวยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอไปทีละข้อนะคะ แต่ว่าเวลาที่คุณครูประจำชั้นนะคะ สอนนักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถเลือกอาหารนะคะในภาพได้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากรอบนี้นะคะ ระบบนะคะ Windows นะคะไม่อนุญาตให้คุณครูนะคะ Microsoft Office ไม่อนุญาตให้คุณครูนะคะ คลิกนะคะ ปกติแล้วคุณครูจะคลิกแล้วก็ตัวเลขหรือตัวหนังสือจะขึ้นมา แต่ว่ารอบนี้นะคะ ไม่อนุญาตนะคะ จึงไม่คุณครูจึงไม่สามารถนะคะ คลิกแล้วก็ตัวเลขตัวหนังสือขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าคุณครูขออนุญาตใช้เป็นเครื่องหมายถูกแทนนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้เป็นเครื่องหมายถูกแทนนะคะแต่ว่าเวลาที่คุณครูประจำชั้นสอนเด็กๆนะคะ ในชั่วโมงเรียนนะคะ สามารถทำได้นะคะในแต่ว่าคุณครูบันทึกนะคะ ใช้การบันทึกคลิปสอนนะคะ ระบบไม่อนุญาตนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ามาดูคำแรกกันเลยนะคะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะ บันดาลนะคะ บันดาลนะคะ ใช้บันไหนเอ่ยนะคะ บันที่เป็นวาโนบันหรือบันรอหันคะอ่าบันดาลนะคะ ในบทกลอนของคุณครูนะคะ ก็มีนะคะ บันดาลลงบันไดใช่ไหมคะ ใช้คำก็คือคำที่ใช้ก็คือบอะนอบันค่ะ บันคำนี้นะคะอ่าบันคำนี้นะคะบอะนอบัน บันดาลนะคะ คำต่อไปค่ะบันไดอ่าเมื่อกี้ครูบอกว่านะคะบทกลอนของครูนะคะบันดาลลงบันไดบันทึกว่าบันบันทึกให้ดูจงดีนะคะขออภัยนะคะเมื่อกี้บันดาลตอนนี้บันไดนะคะบันไดก็ใช้บอะนอบันค่ะ คำต่อไปบันทึกนะคะบันทึกไว้ดูจงดีเมื่อกี้นะคะอ่าก็ใช้บอะนอบันค่ะ ต่อไปค่ะบันเทิง รื่นเริงบันเทิงมีนะคะคำว่าบันเทิงก็ใช้บอะนอบันค่ะ บันเทิงนะคะ ต่อไปบรรจงเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเวลาคุณครูให้คัดไทยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดคำว่าบรรจงนะคะคำว่าบรรจงนะคะใช้บโรหันบันค่ะ ต่อไปบรรจุนะคะบรรจุใส่นะคะบรรจุใส่นะคะบรรจุก็คือบรรจุสิ่งของลง ภาชนะนะคะลงวัสดุต่างๆนะคะเรียกว่าบรรจุเช่นบรรจุขนมนะคะ บรรจุนะคะ ใช้บโรหันค่ะบรรจุค่ะ ต่อไปบรรทัดก็คือไม้บรรทัดของเรานั่นเองนะคะบรรทัดนะคะไม้บรรทัดใช้บโรหันค่ะ ต่อไปค่ะบรรทมนะคะเป็นคำราชาศัพท์บรรทมหมายถึงนอนนะคะบรรทมเป็นคำราชาศัพท์บรรทมใช้บรหันบันค่ะ ต่อไปบรรเทานะคะเช่นบรรเทาทุกข์นะคะบรรเทาทุกข์จากภัยน้ำท่วมบรรเทาทุกข์จากภัยแล้งนะคะบรรเทาใช้บรหันบันค่ะบรรเทาค่ะ ต่อไปบรรยากาศนะคะเอ๊ะวันนี้บรรยากาศครึ้มครึ้มฝนน่าจะตกนะคะคำว่าบรรยากาศนะคะบรรยากาศใช้บรหันบันค่ะ บรรยากาศ ต่อไปบรรยายบรรยายก็เหมือนคุณครูนะคะกำลังนั่งนั่งบรรยายตอนนี้นะคะก็คืออธิบายบรรยายให้ฟังนั่นเองนะคะ บรรยายนะคะบรรยายใช้บรหัน นะคะบรรค่ะบรรยาย ต่อไปบรรเลงนะคะก็คือนักดนตรีกำลังบรรเลงเพลงเป็นต้นนะคะคำว่าบรรเลงนะคะใช้บรหันบันค่ะ บรรเลง ต่อไปบรรลุนะคะบรรลุเป้าหมายเช่นเราตั้งเป้าหมายไว้ว่านะคะ ภาคเรียนที่สองนี้จะตั้งใจเรียนนะคะคะแนนวิชาภาษาไทยให้ได้คะแนนเยอะๆนะคะจะได้ได้เกรดสี่นะคะอ่า แล้วก็ทำได้บรรลุเป้าหมายคือจุดถือคือถึงจุดมุ่งหมายนั่นเองเรียกว่าบรรลุเป้าหมายนะคะก็คือได้คะแนนวิชาภาษาไทยเยอะนะคะได้เกรดสี่วิชาภาษาไทยเรียกว่าบรรลุเป้าหมายนะคะคำว่าบรรลุนะคะใช้บรหันค่ะบรรลุ ต่อไปบรรเจิดนะคะบรรเจิดนะคะบรรเจิดใช้บรหันค่ะ บรรเจิด ต่อไปค่ะบรรจบ บรรจบก็คือมาพบกันเวียนมาพบกันเรียกว่าบรรจบนะคะบรรจบใช้บรหันค่ะบรรจบ ต่อไปบรรโดยนะคะบรรโดย เหมือนเหมือนในบทกลอนของครูเลยค่ะบันคำที่ใช้บโบอะโนบันบันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากรวงรังนะคะเพราะฉะนั้น บันโดยใช้โบอะโนบันค่ะบันโดย ต่อไปค่ะบรรจวบบรรจวบเอาลวดรัดบังบรรจงจัดใช่ไหมคะอ่าบรรจวบนะคะใช้โบอะโนบันค่ะ บรรจวบ ต่อไปบรรลือเสียงบรรลือสนั่นดังนะคะบรรลือบรรลือใช้บอะโนบันค่ะบรรลือ ต่อต่อไปค่ะบรรกวดบรรกวดเอาลวดรัดนะคะบรรกวดใช้ บอะโนบันค่ะ ต่อไปบรรทุกก็คือรถบรรทุกนั่นเองนะคะบรรทุกสิ่งของนะคะคำว่าบรรทุกใช้บรหันบันค่ะบรหันบันบรรทุก ต่อไปบรรพตนะคะบรรพตหมายถึงภูเขายอดภูเขา นะคะบรรพต บรรพตใช้บรหันบันค่ะบรรพต ต่อไปบรรดานะคะบรรดานะคะ บรรดาใช้บรหันบันค่ะบรรดา อ่าสำหรับนะคะในชั่วโมงนี้นะคะเนื้อหาเกี่ยวกับคำที่ใช้บันโบอะโนบันนะคะและบันที่ใช้บรหันนะคะจบเพียงจบลงเพียงเท่านี้นะคะอ่ะ ร้านซูชิเมียวเหมียวนะคะขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ